KOOROO Performance Kit มีประโยชน์ต่อผู้ใช้อย่างไร 1. ประหยัดเงินเพราะเติม E85 ได้ KOOROO Performance Kit ช่วยให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ประหยัดเงินในกระเป๋า เพราะสามารถทำให้รถจักรยานยนต์เติมน้ำมัน E85 ได้ ซึ่ง E85 นั้นมีราคาถูกกว่าน้ำมันแก๊สโซฮอล์ถึง 30% ทุกครั้งที่เติมจึงประหยัดเงินไปได้มาก นอกจากนั้นน้ำมัน E85 ยังผลิตจากพืชเกษตรในประเทศ ใช้แทนสารเพิ่มออกเทนที่นำเข้าจากต่างประเทศ จึงช่วยประหยัดเงินตราต่างประเทศได้อีกด้วย 2. เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ KOOROO Performance Kit ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพรถจักรยานยนต์ ให้มีอัตราการเร่งที่ดีขึ้น จากการเติมน้ำมัน E85 ที่มีออกเทนสูงกว่าน้ำมันชนิดอื่นๆ นอกจากนั้นเครื่องยนต์ยังสามารถทำงานได้ไหลลื่น ไม่สะดุดทำให้ขับขี่สนุกกว่าเดิม 3. ช่วยลดมลภาวะ KOOROO Performance Kit เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากน้ำมัน E85 เป็นพลังงานที่เผาไหม้สมบูรณ์กว่าน้ำมันชนิดอื่นๆ การใช้ KOOROO Performance Kit จึงช่วยลดมลพิษจากท่อไอเสีย เช่น ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน การติดตั้ง KOOROO Performance Kit เข้ากับเครื่องยนต์นั้น ไม่มีการตัดต่อสายไฟหรือดัดแปลงเครื่องยนต์ใดๆ ช่างผู้ชำนาญของทาง KOOROO สามารถติดตั้ง KOOROO Performance Kit ให้ท่านได้อย่างรวดเร็ว ณ จุดบริการของ KOOROO ทาง KOOROO มั่นใจว่า KOOROO Performance Kit นั้นจะไม่ทำให้เครื่องยนต์ของท่านเสียหาย เราจึงกล้าการันตีคุณภาพสินค้า 100% ถ้าเครื่องยนต์ของท่านเสียหาย โดยมีสาเหตุมาจาก KOOROO Performance Kit ทาง KOOROO ยินดีที่จะซ่อมแซม หรือชดเชยค่าเสียหายให้กับท่าน KOOROO Performance Kit มีจำหน่ายและบริการติดตั้งที่ KOOROO Shop และ KOOROO Mobile Shop ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อได้ที่ www.kooroobrand.com หรือโทร 02 253 2888 KOOROO Performance Kit นวัตกรรมเทคโนโลยีเพิ่มประสิทธิภาพให้กับรถจักรยานยนต์ของคุณ